ที่รักเข้าไปทำงานแล้วนะ
ค่ะขับรถดีๆนะคะ
ครับ
มาม่าครับผมไม่อยากไปเรียนแล้วครับ
ทำไมไม่อยากไปเรียนนะครับ
การบ้านก็เยอะเรียนก็เหนื่อยวันๆท่องแต่หนังสืออะไรก็ไม่รู้
ลูกไม่อยากไปโรงเรียนแล้วลูกอยากทำอะไรครับ
อยากทำงานเหมือนป๊าป๊าครับหรือไม่ทำงานอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องไปเรียนครับ
โอเค งั้นลูกไม่ต้องไปโรงเรียนละ
เย่
งั้นไปทำงานกับป๊าไป
ครับ
เดี๋ยวก่อนนี่พี่จะตามใจลูกแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก ไป มาเลยครับ สวัสดีน้าๆก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พาลูกมาทำงานด้วย ฝากลูกด้วยนะครับ นั่งก่อนลูก เดี๋ยวลูกเอาข้อมูลตรงนี้นะครับตรงเนี้ยตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้นะครับ
ป๊าป๊าครับอันนี้ผมไม่เข้าใจครับทำไม่เป็นครับ
เพราะลูกยังไม่เคยเรียน ลูกเลยทำไม่เป็นไงงั้นเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปทำอะไรที่มันง่ายๆกว่านี้นะลูกไป เดี๋ยวกุ้ย เดี๋ยวรบกวนบอกเจ้านายหน่อยเนาะวันนี้ผมขอลางาน1 วันเดี๋ยวจะพาลูกไปหางานทำได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ป๊าป๊าครับร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยหาที่พักก่อนได้ไหมครับ
ดีเดี๋ยวเราหาที่พักกันไป มาลูกตรงนี้ร่มดีนั่งพักก่อนไป อ่ะถือไว้ด้วยนะ ขอทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ
ป๊าป๊าครับปวดพอแล้วมั้งครับ
ไปงั้นเราไปขายกันลูกไป มาขอถือ สวัสดีครับมาขายขวดครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ป๊าป๊าครับอากาศร้อนจังเลยผมอยากกินชานมไข่มุกครับ
หนูลองดูเงินในกระเป๋าซิว่าวันนี้เราหาเงินได้เท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
ชานมไข่มุก25 บาทแต่เราหาเงินได้แค่20 บาทเองลูก เพราะนั้นเรา อดเอานะครับ
ครับ ป้าครับ ผมหิวแล้วครับ ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ลูกครับ แถวเนี้ยร้านก๋วยเตี๋ยวถูกสุดก็ชามหนึ่ง40 บาท เรามีเงินแค่12 บาทเอง เราจะกินไงครับ เงินเราไม่พอ อดเอาลูก ไป
ครับ ป้าครับ เงินมันหายากขนาดนี้เลยเหรอครับ
ลุงว่าไงล่ะ ลองไปถามน้าเขาดูไหม
น้าครับ ทำงานเหนื่อยไหมครับ ได้เงินวันละกี่บาทเหรอครับ
เหนื่อยสิครับน้าทำงานวันละ10 ชั่วโมง ได้ตังค์แค่350 บาทเอง เป็นเพราะว่าน้าไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษา ก็เลยไม่มีทางเลือกอะ
ไป กัน
เอ้าพี่พูดมาได้ไงเนี่ย
พอดีตีมันไม่อยากไปโรงเรียน วันนี้พี่ก็เลยพามันออกมา ดูว่าทำงานหาเงินอ่ะมันลำบากแค่ไหน ลูกลองถามนักการดูซิว่าลำบากหรือเปล่า
นักการครับ ทำงานเหนื่อยไหมครับ
เลยสิครับ ดูลุงสิทำงานหาเช้ากินค่ำแดดร้อนก็ร้อน หนูคิดว่าเหนื่อยไหมล่ะ พ่อแม่ส่งหนูไปโรงเรียน เพื่อให้อนาคตข้างหน้าเราจะได้มีสิทธิ์เลือกว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหน ความรู้การศึกษาเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ ตอนนี้เราไม่ต้องคิดอะไรมาก เชื่อฟังพ่อแม่ทำหน้าที่เราตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีก็พอ
ป้าครับ ผมจะกลับไปเรียนหนังสือแล้วครับ
ดีลูก เรากลับไปเรียนหนังสือกัน ไป